เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม KingLegacy ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวผล Gravity กันนะทุกคน ซึ่งมันอยู่ในกระเป๋าของผมเองนะทุกคน ซึ่งผมทำตื่นเรียบร้อยแล้วนะ และผมขอแนะนำนะ ใครอยากทำผลตื่น แต่เก็บไว้นะทุกคน แนะนำ Gravity นะ เพราะว่ามันราคาถูกสุดนะทุกคน มันถูกสุดจริงๆนะ เพราะว่าผมลองแล้วนะทุกคน มา เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่า ฟึบ อร่อย มา เดี๋ยวเรามาดู skill ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งตอนไม่ตื่นจะมีแค่ skill Z C X แล้วก็ V นะทุกคน ส่วน skill B เพิ่มมาตอนตื่นนะ เดี๋ยวเรามาดู skill Z กันนะทุกคน เดี๋ยวผมหามอนแป๊บ ซึ่ง skill Z ของเรานะฮะ ก็เท่นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ไป skill Z เป็นการดักศัตรูนะฮะ แล้วก็ทำ damage 20,000 นะฮะทุกคน skill X เป็นการเอาอุกกาบาตชนนะฮะทุกคน นี่ มาแล้ว ปึ้ง โอ้ย ลืมไปไม่ใช่โลเกียนะทุกคน ส่วน skill C นะ คือการบินนะทุกคน สามารถบินแบบไม่ต้องมีพื้นแล้วนะทุกคน แล้วก็เท่มากๆนะทุกคน บินเร็วนะ ยกเว้นเลือดน้อยนะทุกคน skill V เป็น skill ที่ ulti นะ ซึ่งสามารถลากค่าหัวได้ดีเลยแหละ skill นี้นะทุกคน ถ้าไม่โดนก็กากเลยแหละทุกคน กาวิเตียนะ มาดู skill B นะทุกคน skill B คือการนำหินนะฮะโจมตีศัตรูนะ มา นี่โยนหินขึ้นมาฮะ แล้วก็ทุ่มลงพื้น damage เป็นแสนนะทุกคน เฮ้ย ได้อยู่นะ ต้องโดนด้วย ซึ่งถ้าถามว่าราคาหัวดีไหมสำหรับผม มันก็ล่ายากอยู่นะ ไอ้ผลเนี้ยทุกคน โอ้ย คือผลเนี้ยมันล่ายากนะทุกคน คือถ้าอยากจะใช้อะแนะนำเอ็นมานะทุกคน คือแบบตัดฮาคิให้หมดก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยกดตัว F วาร์ปไปหาศัตรู แล้วก็ปล่อย skill มั่วๆใส่ก็ตายแล้วนะทุกคน ซึ่งผลนี้นะ ราคาการทำตื่นถูกมากนะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูราคากันเลยดีกว่า ซึ่งคนที่ความผลตื่นนะฮะ เขาก็จะบอกราคาทั้งหมดเลยนะ มาดูกัน ซึ่งราคา skill Z นะ 10 gem เอง skill X 15 gem skill V 30 gem skill C 20 gem และ skill B นะ 50 gem นะทุกคน ก็หลังจากที่ผมพยายามรวมเลขแล้ว ผมขอคาดเดานะ ประมาณ 125 นะทุกคน ก็ถือว่าถูกอยู่นะทุกคน 125 gem ถูกแหละ เป็นผลที่ถูกที่สุดแล้วนะทุกคน ก็ใครอยากทำตื่น เป็นผลแรกก็แนะนำ Gravity นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอสัก10ไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะกันนะทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่รู้จะคิดคอนเทนต์ทำอะไรดีนะทุกคน ก็ถ้าอยากให้ทำอะไรอีกนะฮะก็อย่าลืมบอกด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปีเตอร์ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย